กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามค่ะ ระวังเป็นหวัดกันด้วยนะคะ ช่วงเช้าวันนี้ก็เป็นวันพระธรรมสวนะนะคะ ซึ่งยโสธราก็ตื่นตั้งแต่ประมาณตีสามนะคะ เคลียร์เอกสารการเดินทางเรียบร้อยนะคะ แล้วก็คอนแทค นะคะ การไปการกลับเรียบร้อย ซึ่งวันนี้นะคะเป็น วันพระแล้วก็ เป็นวันที่ยโสธราจะเดินทางไป ประเทศอินเดียนะคะ เพื่อที่จะไปแสวงบุญ ด้วย แล้วก็ไปเจริญ วิปัสสนาภาวนา แล้วก็ทั้งนี้ก็ไปดู เส้นทางการท่องเที่ยว ในลักษณะทัวร์ ด้วยนะคะ เพราะว่าครั้งหน้านี้คิดว่าจะ พาคุณแม่แล้วก็คนรู้จักแล้วก็เพื่อนพ้องต่างๆเนี่ยไปเที่ยวในจุดตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งจำเป็นที่จะต้องศึกษานะคะเส้นทางการไปการมา ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ยโสธราได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยตัว ตัวเองนะคะ ไม่มีใคร ที่เป็นไกด์พาไป นะคะ เดินทางไปกรุงเทพเองนะคะ เดินทางไปสุวรรณภูมิเอง แล้วก็ ต้องไปหาที่สุวรรณภูมิว่าเราจะต้องไปชั้นไหนอะไรยังไงแบบไหน ทุกอย่างเป็นการเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดเลย นะคะ เป็นการเรียนรู้ใหม่ทั้งหมด แต่ เราก็ อาศัยประสบการณ์ด้วยความที่เป็นตัวภาษาไทยก็ไม่ต้องกลัวนะคะ อาศัยแค่ใจอย่างเดียวไปได้ เพราะว่า yasotharaคิดว่า วันหนึ่งคนเราถ้า ใจมันถึงแล้ว ใจมัน มันให้แล้ว แล้วก็ใจมัน มันกล้าที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง ความกลัวใดๆในโลกนะไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคเลย อาจารย์คิดอย่างนั้น คนเรามีความกลัวอยู่ ถ้าคนเรายังมีความกลัวอยู่ มันก็ไม่กล้าที่จะไปไหน ไม่กล้าที่จะออกจากกรอบ แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปไหนไกลๆ ถ้าคนอื่นไม่พาไป ดังนั้นถ้าชีวิตของเรา ไม่สามารถมีใครเป็นผู้นำพาได้ ไม่มีใครนำทางเราได้ ด้วยทางด้าน สติหรือปัญญา ก็สู้ที่เราจะเดินทางเอง ทำเอง นะ แล้วก็ ล้มเหลวเอง นะคะได้รับผลตอบแทนเอง จะดีกว่า ภาคภูมิใจกว่า นะคะและมีคุณค่า กว่าด้วยนั่นเองนะคะ เช้าวันนี้ก็จะเป็นวันพระวันธรรมสวนะเป็นวันที่ยโสธราตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ ทำสมาธิ นะคะแล้วก็ สวดมนต์ เสร็จเรียบร้อยกรวดน้ำแผ่เมตตาเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ก็มานั่งจิบกาแฟ แล้วก็ได้มา เล่าสู่กันฟังหรือเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะ เพื่อที่จะรอเวลาที่จะไปทำบุญตักบาตรในยามเช้านะคะ ดังนั้นก็ จบลงเพียงการ ทักทายยามเช้านะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ